กูก็ไอ้ที่เล่นตั้งนานกูก็ลืมกด report ไอ้
Son of a bitch!
Report มัน report มัน
เห็นกูเป็นก้างไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กู set key มันก่อน เดี๋ยว
ดึงดึงดึง
ดึง key ลัดก่อนเฮ้ย
ดึงดึง ดึงดึงดึง
เลข8ไม่น่าจะมีอะไรนะ
ดึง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  ดึงดึงดึง ไม่แคร์เหี้ยทั้งนั้นแหละ
โยมัมจะแค่
Fuck your mom. โอ้โห
โอ้ จะพอเสียงใคร
เย็ดแม่ลองแล้วมาลอง
เพลงกูออกว่าคัตเตอร์
ออกออก
มาแล้ว He coming he gonna get you bro โอ้ย
รู้ด้วยนะ
อุ้ย
รู้ด้วย
อุ้ยอุ้ยไอ้มาร์คเห็นใช่ไหมมาร์คเห็นใช่ไหม
เห็นเลยไหม
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
มีเพลงอะไรวะมีเพลงอะไรวะ
ทุเรศจัดอะ
อันนี้อะไร
Yeah, bitch.
ตึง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 
Bitch. That bitch. Son of a bitch.
ไอ้เหี้ยทุเรศจัดเลยช็อตไอ้เหี้ย
เลข 9
เราไปเล่นวาโลดีกว่าไอ้เหี้ย
ผมไปเก็บขยะขายยังดีกว่าเยอะเลยไอ้ เหี้ย
Purple purple listen this
เดี๋ยวกูลบเกมยี่นี่ทิ้งแล้วนะเจอกันวาโลพรุ่งนี้
<laughs> สวย
เหี้ย
สวย
กูไม่มี
จุดเทียนแต่เทียนไม่มี
บีสองตัวบีสองตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
โอ้ย้
เฮ้ย
ตอนนี้ตัวหนึ่งหลง
ตอนนี้นับไหมอ่ะไปเล่นวาโลป่ะอีกตาเดียว
เออเหี้ยไม่ไปนั่นดีกว่า
โอ้ยโอ
ไป้เก็บขยะกันดีกว่าสัญญา
ยเหี้ย
แม่งยิงทะลุกำแพงเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ถอดสมองเล่นเลย
เหี้ย
โอเค
I'm reporting I'm reporting
20,000 นะ
กูต้องเร็วกว่านี้
โอ้โหหลงไอ้เหี้ยมึงจะเร็วกว่านั้นได้ไงอ่ะกูถาม
เร็วเฮียอะไรล่ะมันเห็นมึงเป็นก้างเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยดีกว่า
20,000นี่ปั๊มรหัสเพื่อไปขายแน่นอนนะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เอามาบูทปั๊ม
ไอ้เหี้ยปั๊มไปขายไอ้สภาพ
เลข7ไม่มีอะไรมั้ง
มันมีอยู่สี่ตัวเนี่ยมันที่มัน10ตัวขึ้นแล้วดูด้วยเขียวดิไอ้เขียวรับกรรมไหมอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เอือ
กูกระโดดด้วยไอ้เหี้ยกูกระโดด
Somebody helping me help help me
เอ้ยกูดูนิวจีนกู
ว้า
คีย์อะไรวะ โอ้ my god โอเค
มากูโดนแน่มึงตายห่าโอ้โห
เราชนะได้ยังไงไว้เราเนี่ย
เฮ้ยมันแปลทุกคนแปล แปลไงวะ โอ้ไม่ขึ้นให้แปลแล้วว่ะ
เช่านี้มาแฮกเกอร์เช่านี้มาแฮกเกอร์
แอ
คือชื่อ
โว
ปิงชินหลิงปิงช ชิลิง
Yes, ice cream.
<laughs>
CT is 4 4 by 1.
เอาไปเลยเอาไปเลยกูเล่นด้วย
One no hacker. But he is boss. Okay, you know.
อย่าอย่าอย่า
อย่า
CT last one. Is
อุ้ย
boss.
โอ้อย่าอย่า
4 4 4 4 4 2 4
ไอ้เหี้ย
is boss.
He's come to boost.
400.
มันมาแล้วมันมาแล้วมาจาก contain มาจาก contain
Yes, boss, boss. 4 hard.
เออ See you next life. ยัดแม่มาบูทไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ยทุเรศโอ้โห
<laughs>
โอ้โหทุเรศจัดเลยทุเรศจัดอ่ะ
โอ้ เด็ดแม่เดี๋ยวกูปาสโมกนั่นแหละแล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เออเออเออน่าสนใจ
เออ
ไปไหนดีปาสโมกตรงไหนดี
กูจะรั่วทางอื่นดีกว่า
ทุเรศจัด
ทุเรศจัด ไอ้เฮียไอ้สัตว์ไอ้ควยแม่เย็ด
อุ้ย
T is
กู ยอมฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย
T blue. No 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 no. Green is the boss. Green.
ใช่ใช่มันหมายถึงมันเอาไอ้เขียวเอามาบูทอ่ะ
เอาตรงไหนสโมกตรงไหน
อย่า
กูให้ทุกคน
Kill me, kill me.
Why
เอาสโมกตรงไหน
do not oh no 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 เฮ้ยอย่าให้มันทำอย่างนั้นอีกเดี๋ยวมันจะเด้งให้มันรับกรรมกับเรา <laughs> อย่าไปเหยียบไฟเพื่อนอย่าไปเหยียบไฟเพื่อนไอ้บิ๊ก กูเอาด้วยไอ้สัตว์กูเอาด้วย <laughs> ไม่ตายเอาตายอยู่ <laughs> สมมติฆ่ามึงไม่ตายนะเพื่อน
มาบาร่าเนี้ยเดี๋ยวมันก็เห็นมันเห็นอยู่
มันจะมายิงแล้ว
โดนฟัน
แล้ว
โอ
นี่ไง
เห็นไหมมันเห็นอยู่แล้ว
้
นี่ไง
โอ้โหแบบ
ติ๊งติ๊งตริง ติ๊งติ๊งตริง
<laughs>
กดไหมอ่ะ
มีสองอย่าง
กดไหมอ่ะกูปกติคนนะ
นี่ อื้อหือใครกดวะเอ้ย
มันเป็นระบบไม่ใช่เหรอถ้าให้ข้อความแบบนี้ไอ้สัตว์รอบนู้นอ่ะ
เออระบบระบบเออระบบ นี่กูจะปาระเบิดใส่แม่งเลยกูอัลลอฮ์อักบัร
ไม่เพราะว่าเพื่อนเราออกไปแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวเพื่อนเรากดออกเองเหรอ
อัลลอฮ์อักบัร
โอ
ไม่มัน
้ 我爱你
เด้งออก ระเบิดมันในนี่ไงระเบิด
中国人
เอาเฮียลงไปแล้วไปแล้ว
我爱你
ไอ้กูแม่งไป
我爱你
มันมาแล้วคอนเทนต์
กูตาย
<laughs>
น่ากลัวชิบหายเหี้ย
มึง ดูไว้นะมึงดูไว้นะแฮกทั้งหลายอะมึงดูไว้นะไอ้คนดูแฮกก็ตรวจสอบแฮกไอ้สัตว์มันทะลุสโมกยิงหัวกูอะ
ไอ้เหี้ย
我爱你-3
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
-17ล่วงลัวๆไอ้สัส
เออสัญญามึงใกล้มาถึงพวกกูแล้วดิ
อีกนิดเดียว เหลืออีกสองตา เอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเจ้าแต่แฮกไอ้คุย
เหี้ย
พอเลยเหี้ยแฮก สองตา
กูนี่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เออ
หา
เกมอะไรต่อเกมอะไรต่อ
จอมยุทธไอ้เหี้ย
เออกระบี่ไร้เทียมทานไอ้สัตว์
เกมอะไรต่อเกมอะไรต่อเลโก้ไหม
จอมยุทธไอ้สัตว์
เออเดโทเดโทดีกว่า
เลือดหมดหลอดแล้วไอ้แย่ไอ้เหี้ย โอ้
เลเทลก็ไม่มี
อะไร
แครี่คอปเตอร์แครี่คอปเตอร์
เฮ้ยกูลืมเปิดนี่ให้แม่งอ่ะ นี่
ต้อง
<laughs> กูลืมนี่ด้วย
ก็ยิงจังเลยเฮีย
<laughs>
เลเทลเหรอหรืออะไร
ใช่เลเทล
เล่นไปถึงไหนแล้ว
ขึ้นเฟส 2
เล่นไป ขึ้นโควต้าสอง
เออขึ้นมาได้สองบอก
อ้าวไอ้เฮียจีแม่ง add กูมาไอ้เฮีย
<laughs> ชิบหายแล้วมัน add กูไปเนี่ย
ผมไม่รู้ไอ้เฮีย
ไอชิบหายมัน add กูมาด้วยไอ้สัส
บอกมาเล่นมาโลหรือยัง
รับไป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  นานๆจะเจอคนจีนพูดอังกฤษได้เฮีย
แต่ถามว่ามันนิสัยดีไหมก็นิสัยดีนะ หมายถึงว่า